เอาตัวแรงตัวแรง
มาแล้วครับตัวแรกครับมาเบิ่งตัวแรกครับผม
เอา
มาดูตัวแรง
เปิด
เอา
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 เอา ดึง ตัวแรงครับตัวแรง โอ้เอา ไป
มาเสียงตะโบมาเสียงตะโบ
โอ้ยทางมันเละพี่น้องฝนตกไม่สินะครับ เอา นี่ครับ
แรงจริงๆแรง
เดดั้มซิ่งครับ นี่พอตัวแรงเอา
โยกโยก
โยก นี่ นี่ครับ รถหมอลำบูครับผม สองหกตัวแรงตัวแรง
สามแปดสามแปดรวมพลังสามแปด
เฮ้ย
พลังสามแปดไอ้
เอ้ย
เอาเบิ่งพลังสามแปดเอา
เอา
เร็ว
เอาไว้
ไป ไปยังไงเอาเร็ว
เอาเอา
พลังสามแปดเฮ้ย พ่อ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 เติมน้ำมันรถตัก
มา
เอา พลังสามแปดครับ
เออเอา
เอา เอา
โอ้ยตัวแรกครับตัวแรกครับ ไอ
ดูพลังสามแปด้เอา
นี่น้อง
เอาพลังสามแปด ไม่ได้มาเล่นๆสามแปดเอ้ย
มา โอ้มาแล้วมาแล้ว เอ้ยแน่นอนครับผม เอาเอา
เอาอีกเอา
เอาเดิน
เอา
เอา เอา ของแท้ครับของแท้ ตัวแรงตัวแรง
เอา ดูพลังสามแปดเอา
เนี่ย
ไอ้
ไอ้ เออ
โอ้ย
เออ
ไอ้พลังสามแปดแน่นอน
แน่นอนครับแน่นอนแน่นอน